สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน อัปเดตสถานการณ์ลมฟ้าอากาศในรุ่งสางของวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2568 กันนะฮะ โดยเราจะส่องเส้นทางของสายฝนและสภาวะอากาศของวันนี้นะครับพี่น้องต่อเนื่องไปจนถึงเช้าตรู่ของวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายนกันเช่นเคยนะครับ เราก็ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ โดยเราก็มาเริ่มต้นกันที่กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมระดับล่างนะครับพี่น้องซึ่งเปรียบเสมือนลมหายใจแห่งความชื้นที่พัดพาเอาไอน้ำจากทะเลอันดามันเข้ามาหล่อเลี้ยงแผ่นดินของเราเนี่ยครับ ในวันนี้นะครับถ้าพี่น้องมองไปที่แผนที่ลมนะฮะก็จะเห็นภาพที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะฮะ สำหรับพื้นที่ประเทศไทย ทางตอนบนทั้งหมดตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเรื่อยไปจนถึงภาคตะวันออกและใต้ตอนบนจะเห็นว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนั้น ซึ่งเขาก็วันนี้ก็มีทิศทางหลักนะก็มาจากทิศตะวันตกนั่นแหละครับ พัดตรงๆนะก็ไม่ได้พัดยกเท่าไหร่นะแต่กำลังลมนั้นอ่อนลงนะครับอ่อนลงอย่างชัดเจนนะครับอย่างเห็นได้ชัดสเกลสีบนแผนที่ก็อาจจะออกเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวจางๆซึ่งบ่งบอกถึงกำลังลมที่แผ่วเบานะครับพี่น้องโดยในบางพื้นที่ของภาคเหนือและภาคอีสานนะฮะ ยังคงมีการพัดยกตัวอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ ก็เป็นการยกตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับพี่น้องไม่ได้พัดแรงอะไรเลยนะครับ ในทางกลับกันนะฮะเมื่อเราเลื่อนสายตาลงไปยังพื้นที่ภาคใต้นะฮะจะเห็นภาพที่ตรงกันข้ามเลยนะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้นั้นยังคงมีกำลังปานกลางนะครับพี่น้องถึงค่อนข้างแรงอยู่ สังเกตจากสเกลสีบนแผนที่ฮะที่บางส่วนก็ยังมีสีเข้มขึ้นนะฮะเป็นสีเหลืองหรือสีส้มอ่อนๆนะฮะซึ่งหมายความว่า เครื่องยนต์ในการขนส่งความชื้นมาสู่ภาคใต้ยังคงทำงานอย่างแข็งขันนะฮะแล้วก็มีประสิทธิภาพอยู่ ทิศทางการพัดของลมมรสุมพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงนะครับ ถัดไปเราก็ขึ้นลิฟต์นะครับพี่น้องไปดูลมระดับบนกันบ้างนะครับลมระดับบนกันบ้างสำหรับสถานการณ์ลมบนในวันนี้นะครับ โดยภาพรวมแล้วลมระดับบนที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนั้นเคลื่อนไหวด้วยกำลังที่อ่อนมากนะครับพี่น้องอ่อนมากเหมือนเดิมนะฮะโดยทั่วไปนะฮะ แต่สิ่งที่น่าจับตามองก็คือมีแนวลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกนะฮะแทรกตัวเข้ามาในพื้นที่ภาคอีสานเป็นหลัก ซึ่งการที่กระแสลมเหนี่ยวนำความชื้นด้านตะวันออกเข้ามาเสริมนะฮะแม้จะอ่อนๆนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการก่อกวนนะก่อกวนบรรยากาศในบริเวณนั้น ขึ้นได้นะครับให้ยกตัวขึ้นได้ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นะครับลมระดับบนจะพัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้คล้ายๆลมใต้นะครับพี่น้อง มันออกมาจากไหนฮะก็ออกมาจากขอบหย่อมโลนะฮะบริเวณหัวเกาะสุมาตรานะฮะอินโดนีเซียด้วยกำลังอ่อนนะฮะอ่อนถึงปานกลางเล็กน้อยนะฮะซึ่งเป็นการพัดในทิศทางที่สอดคล้องนะฮะหรือเป็นไปในทางเดียวกันกับลมมรสุมระดับล่าง ที่เราได้ดูกันเมื่อกี้เนี่ยครับ ทิศทางของลมบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อการเคลื่อนไหวปฏิสัมพันธ์ของลมนะฮะทั้งสองระดับเป็นลักษณะเช่นนี้นะพี่น้อง ก็จะส่งผล ต่อการเกิดฝนในแต่ละภาคของประเทศไทยเป็นดังนี้นะครับในวันนี้ สำหรับพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกนะฮะนั่นก็รวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วย ก็ด้วยกำลังการพัดของลมมรสุมระดับล่างเนี่ยครับที่ค่อนข้างอ่อนโดยทั่วไปทำให้การลำเลียงความชื้นเข้าสู่แผ่นดินมีปริมาณน้อยลงนะครับพี่น้องประกอบกับลมระดับบนก็ไม่ได้มีแรงสนับสนุนที่ชัดเจนเลยนะครับ ส่งผลให้ฝนในวันนี้จึงมีแนวโน้มที่จะเบาบางนะฮะแล้วก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับพื้นที่ที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกได้บ้างนะฮะ ก็จะเป็นบริเวณที่มีปัจจัยเสริมเล็กๆน้อยๆเข้ามาช่วยครับเช่นพื้นที่ที่มีแนวลมมรสุมพัดยกนะฮะพัดยกตัวแม้จะอ่อนๆก็ตามนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่อีสานที่มีลมบนนะฮะที่มาจากทางด้านทิศตะวันออกเข้ามาช่วยเหนี่ยวนำความชื้น หรือทำให้เกิดการยกตัวของอากาศเพิ่มเติมนะฮะตรงนั้นก็จะมีฝนขึ้นมาได้นะครับพี่น้องเป็น แต่ตามแนวลูกศรสีเหลืองและสีแดงที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นแหละครับแต่ฝนที่เกิดขึ้นนะพี่น้องก็คาดว่าจะเป็นลักษณะหย่อมๆนะหรือตกแบบปะปลายกระจายตัวไม่มากนักนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับพี่น้องเมื่อเรามองไปยังพื้นที่ภาคใต้นะสถานการณ์จะแตกต่างออกไปนะครับในวันนี้ภาคใต้ก็จะมีแนวโน้มที่จะมีฝนตกนะฮะ ในระดับปานกลางขึ้นไปฮะได้ในหลายพื้นที่สาเหตุหลักๆก็มาจากการประสานงานที่ลงตัวของลมสองระดับนั่นเองครับ คือลมมรสุมนะฮะก็ยังมีกำลังปานกลางขึ้นไปนะฮะก็ขนความชื้นเข้ามาอย่างต่อเนื่องและยังได้รับแรงสนับสนุนจากลมระดับบนนะครับพี่น้อง แถมยังวนออกจากขอบหย่อมนะฮะจึงมีความชื้นสูงนะครับพี่น้องแล้วก็พัดไปในทิศทางเดียวกันด้วย โดยจากแบบจำลองคอมพิวเตอร์นะครับพี่น้องคาดหมายปริมาณฝนนะฮะที่จะตกในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้าก็ตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับของวันนี้นะครับวันที่ 6 มิถุนายนไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 7 มิถุนายนก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับ พื้นที่ภาคเหนือนะครับพี่น้องก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่นะฮะส่วนมากก็ตกได้บางแห่งนะในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะด้านบนที่ลมพัดยกนั่นแหละครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะฮะแล้วก็ จังหวัดน่านนะฮะด้านตะวันออกแล้วก็พิษณุโลกเพชรบูรณ์ซึ่งอยู่เป็นพื้นที่หน้าเขานะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนม ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ พื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับพี่น้องก็ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัด แถบด้านตะวันออกนะครับก็คือพระนครศรีอยุธยาและสระบุรีนะครับ ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ฮะตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรี จันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40นะฮะของพื้นที่ขึ้นไปนะฮะก็ตกได้บริเวณจังหวัด ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ ตรังนะครับสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส สำหรับสป.ลาวนะครับพื้นที่ก็จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 30 ของพื้นที่ก็ตกได้บริเวณแขวงเวียงจันทร์นะครับไซสมบูรณ์บริคำไซ แล้วก็มาลาวใต้นะฮะซึ่งมีลมบนพัดเข้าหาเหนี่ยวนำนะครับก็ด้านเซกองจำปาสักและอัตตปือครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยคลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับด้านบนนะครับส่วนด้านล่างของอ่าวไทยก็คลื่นสูงไม่เกิน1เมตรฝั่งซ้ายมือครับ ทะเลอันดามันบริเวณอันดามันตอนบนนะคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับส่วนอันดามันตอนล่างคลื่นสูง1เมตรสวัสดีครับ